ธรรมะสวัสดี ชีวาธรรมธารา ฆราวาสธรรม เป็นมงคลตลอดชีวิต เมื่อครองเรือนด้วยหลักธรรมสี่ เพราะธรรมคือคุณธรรม ความดีงามเหล่านี้ เป็นธรรมมงคลคู่ชีวิต ที่มีไว้สำหรับประพฤติปฏิบัติกันตลอดเรื่อยไป และทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลระยะยาวตลอดชีวิต ฉะนั้น จึงจะได้กล่าวถึงธรรมะ ที่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าบางประการ ซึ่งจะนำให้เกิดคุณงามความดีนั้นๆ ธรรมะหมวดหนึ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ เหมาะกับโอกาสนี้คือ ฆราวาสธรรม 4 ประการ ฆราวาสธรรม ประกอบด้วย 2 คำ ฆราวาส แปลว่า ผู้ดำเนินชีวิตในทางโลก ผู้ครองเรือน และธรรม แปลว่า ความถูกต้อง ความดีงาม นิสัยที่ดีงาม คุณสมบัติข้อปฏิบัติ ฆราวาสธรรม แปลว่า คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทางโลก ประกอบด้วยธรรมะ 4 ประการคือ 1. สัจจะ แปลว่า จริง ตรง แท้ มีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน เป็นคนจริงต่อความเป็นมนุษย์ของตน 2. ธรรมะ แปลว่า ฝึกตน ข่มจิต และรักษาใจ บังคับตัวเองเพื่อลดและละกิเลส และรักษาสัจจะ 3. ขันติ แปลว่า อดทน ไม่ใช่เราเพียงแต่อดทนกับคำพูด หรือการกระทำของผู้อื่น ที่เราไม่พอใจ แต่หมายถึงการอดทน อดกลั้น ต่อการบีบบังคับ ของกิเลส 4. จาคะ แปลว่าเสียสละ บริจาคสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในตน โดยเฉพาะกิเลส เพราะนั้นคือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่กับตน และนิสัยไม่ดีต่างๆ ความสำคัญของหลักธรรม4ประการ ที่มีต่อการสร้างตัวนี้ พระพุทธองค์ ถึงกับท้าให้ไปถามผู้รู้ท่านอื่นๆว่า มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่สร้างเกียรติยศ และความเคารพจากผู้อื่น ให้เราได้ เท่ากับการมีสัจจะ หรือไม่ มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่สร้างปัญญา ให้คนเรา ได้เท่ากับการมี ธรรมะ หรือไม่ มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่สร้างทรัพย์สมบัติ ให้คนเรา ได้เท่ากับการมี ขันติ หรือไม่ มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สร้างหมู่มิตรให้คนเรา ได้เท่ากับการมี จาคะหรือไม่ การที่พระพุทธองค์ทรงท้าให้ไปถามผู้รู้อื่นๆอย่างนี้ ก็หมายความว่า ไม่มีธรรมะใดๆ ที่จะใช้สร้างตัว ให้ประสบความสำเร็จได้ ยิ่งกว่าการสร้างสัจจะ ธรรมะขันติ จาคะ ให้เกิดขึ้นในตนอีกแล้ว หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ คนที่ยืนหยัดผ่านอุปสรรคต่างๆในโลกนี้ ไปจนกระทั่งพบความสำเร็จได้นั้น เขาต้องสร้าง ฆราวาสธรรม ให้เป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานประจำตนก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นความหมายที่แท้จริงของฆราวาสธรรมคือ คุณสมบัติของผู้ที่สามารถ สร้างเกียรติยศ สร้างปัญญา สร้างทรัพย์สมบัติ และสร้างหมู่ญาติมิตร ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยกำลังความเพียรของตน <laughs>